นี่ล่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปไต้อึ่งมาก็ได้ เอ่ออึ่งเผาหรือว่าอึ่งปากขวดปนมาก็หลายตัวอยู่ ทั้งตัวผู้ตัวแม่ ก็ไข่เต็มท้องอยู่เนี่ย อ่าส่วนมากก็จะเป็นอึ่งอึ่งไอ้อึ่งยาง เอามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง อ่าเมื่อนี้ก็ อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้อง อ่าอยู่ในสวนนี่ล่ะ บัดนี้ เมื่อคืนนี้ก็เลย ฝนตกมา ก็พอสมควรพี่น้องได้ความชุ่มชื้น อ่าต้นหมากรากไม้ก็ เออบ่ได้หดน้ำมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งเติบอยู่ อ่า มื้อนี้ก็เลย ว่างจากการรดน้ำต้นไม้พี่น้อง อ่า เออฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ซุ่ม เย็นขึ้นมาหลายเติบ อืมน้ำท่าก็ เมื่อคืนนี้ฝนตก ก็บ่หนักปานใดพี่น้องลมก็บ่ลม อ่า บ่โดนพายุกับเขาหม้องนี่ อ่า พิกัดกะ หนองวัวซออุดรธานีพี่น้อง อ่าบ่หนักปานใด ดงบังนี่ ก็เลยเมื่อคืนฝนตก ก็เลยไปไต้อึ่งซั่นเด้พี่น้อง วันนี้ก็คนหลายเห็นคนไปไต้อึ่งแล้วก็ เออ มันคนหลายแบบนี้ไต้อึ่งไปก็ อืม วันนี้เมื่อคืนนี่ก็อึ่งก็ออกเพราะว่ามันมันมันลาแล้วนี่ก็ปลายเดือนเมษาก็ไปมื้อนี้ก็วันที่สามสิบแล้วพี่น้อง วันนี้ฝนตกเมื่อคืนก็เลย ไปไต้อึ่ง ก็ได้หลายเติบอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปไต้อึ่งมาก็ได้ เอ่ออึ่งเผาหรือว่าอึ่งปากขวดปนมาก็หลายตัวอยู่ ทั้ง ตัวผู้ตัวแม่ ก็ไข่เต็มท้องอยู่เนี่ย อ่าส่วนมากก็จะเป็นอึ่งอึ่งไอ้อึ่งยาง ก็เลยมาคิดว่าเออ ขนาดเฮาไต่บ่เก่งอืมไป เลาะๆสวนนี่ล่ะพี่น้อง ก็ ละได้หลายซ้ำนี่ บัดนี้คนเมื่อคืนนี่คนก็เป็นร้อย อืม ไต่เอิงคนเป็นร้อยๆคนน้ำปลามันน้ำเอ่อสวนมันนี่ล่ะพี่น้อง เออเอิงมันออก อืม ก็เลยมาคิดคิดคิดว่าเออ ทำบ่อ เพาะเอ่อพันธุ์ลูกเอิงปากขวด อืม เพื่อบางส่วนก็สิได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ ถ้าว่าเพาะได้ว่าไปพี่น้อง อืม คิดว่าอืมบ่รู้ว่าจะสำเร็จอยู่ ตอนนี้ก็เป็นการเริ่มต้นวางแผนก็เลยได้ไปทำการล้อมเอ่อ เอ่อตะไคร้ตาที่ด่างเขียวกันต่อไปพี่น้อง อืม ด่างเขียวแล้วก็จะขุด นี่แหละก็ว่า ล้อม อ่าตะไคร้ตาที่ไว้แล้วพี่น้อง อืม ล้อมตะไคร้ตาที่ไว้ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นว่ากำลังเริ่มจะขุดบ่อ เอ่อจะปูผ้า ผ้ายางไว้ต่อไปปูพลาสติกอืมแล้วปล่อยน้ำใส่ แล้วก็สิหา อ่าอึ่งเผาอึ่งปากขวด อ่าอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเวลาฝนตกตก ก็สิไปหามา อ่า อ่าเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ไว้ เอ่อ เพื่อว่าเออถ้าว่ามันได้ผล เอ่อลูกอึ่งมันหลาย เอ่อเฮาก็สามารถสิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ไปได้หรือว่าจะเลี้ยงทดลองเลี้ยง ว่ามันสิประสบความสำเร็จบ่ เลี้ยงอึ่งเผาอึ่งปากขวดพี่น้อง อืม ก็ค่อยๆเฮ็ดไปอืม ก็ค่อยๆเฮ็ดไปทดลองกันไป ว่ามันสิประสบผลสำเร็จบ่ถ้าประสบผลสำเร็จเฮาก็เอ่อเพาะพันธุ์ลูกอึ่งขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติก็สิปล่อยเข้าไปในสวนนี่แหละพี่น้อง เอ่อไปในสวนในบ่อน้ำเฮานี่แหละ เขาก็น่าจะ เอ่ออยู่ได้อาศัยได้เพราะว่า ในสวนเฮานี่ก็บ่ได้ใส่เคมีสินะพี่น้อง เอ่ออันว่า เพราะว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์ ก็เลยคิดว่ามันน่ะมัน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 น่าจะ เป็นไปได้อยู่จั่งซี้นะพี่น้องก็เลยทำการขุดบ่อ แล้วก็ เอ่อสิปูผ้าพลาสติก เอ่อปล่อยน้ำใส่แล้วก็ หาพันธุ์อึ่งเวลาฝนตกลงมาอึ่งไอ้เผาอึ่งปากขวดนี่ละมันออกมา ตัวพอเอามาเอ่อ เอ่อเพาะพันธุ์ ว่าซั่นเถาะ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ไปว่ามันสิประสบความสำเร็จ เอ่อได้ส่ำใด อ่า สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆว่ามันได้ผลบ่ ต่อไปในวันข้างหน้าเฮาสิ สามารถ เพาะพันธุ์ลูกอึ่งได้ แล้วก็เลี้ยงอึ่งได้บ่อึ่งปากขวดเนี่ย เพราะว่าตามธรรมชาติมันก็สิ อ่าน้อยลงไปเรื่อยๆจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าเอ่อคนอิสานคน ภาคเหนือหรือว่า อ่าคนที่มักกินอึ่ง อ่ารับประทานอึ่งก็ ส่วนมาก ก็ หลายพอสมควรแต่ว่าบางคนก็อาจจะบ่กินเนาะพี่น้อง แต่ว่าเว้าถึงว่าถึงคนกินมันก็ อ่าตามธรรมชาตินี่ธรรมชาติของป่าธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมมันก็ อ่าถูกทำลายไปเรื่อยๆจังซี่นะก็เลยว่าสิมาเพาะพันธุ์ อึ่งเผาอึ่งปากขวด มันสิประสบผลสำเร็จบ่ อ่า ถ้าเฮ็ดบ่แล้วแล้วเฮ็ดบ่แล้วแล้วหาอึ่งมาปล่อยแล้ว ก็สิมาอัปเดต อ่า ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆ อ่าเพราะว่าหน้านี้มันก็เริ่มต้นจะเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้อง ก็น่าจะเพาะพันธุ์ได้อยู่ หาอึ่งอยู่ตามธรรมชาติในสวนเฮานี่ล่ะ เอ่อ ในข้างบ่อน้ำแถวนี้ในสวน ในป่านี่มันก็ติดภูเขาเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าก็พ่อคงน่าจะพอหาได้อยู่ เอามาเพาะพันธุ์เนาะเพาะพันธุ์ได้แล้วถามว่ามันหลาย อ่า เฮาก็ สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ คิดไว้ว่าซั่นนะพี่น้อง ก็เลย ทำการล้อม ตะไคร่ตะที่ผ้าด่างเขียวนี่ละ อยู่ใน สแลนมุ้งสแลนให้อย่างดีพี่น้อง ต่อไปถ้าว่าประสบผลสำเร็จ หาลูกอึ่งมาปล่อยแล้ว เพาะพันธุ์ได้แล้วก็สิมาอัปเดต ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ประสบความสำเร็จจังได ก็สิ เอ่อ ได้หรือบ่ได้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ